เรามาเล่นตัวละคร Chucky ตัวละครที่ผมรักที่สุดในเกม Dead by Daylight แต่ว่าผู้พัฒนาเขา ปรับให้มันอ่อนลงมากเลยครับ การพุ่งของ Chucky มันจะช้าลงแบบมากๆ แล้วก็ cooldown ของการพุ่งก็จะนานกว่าเดิมด้วย ปรับทำไม ผมเจอคนเสื้อม่วง แล้วผมเอาไปเกาะ มันโดดหน้าต่างก่อน เอาไปก่อนหนึ่งที เนี่ยคาสันใส่เสื้อสีม่วง Chucky ต้องชุดเหลืองเท่านั้น skin อื่นคือไม่ตึง ใส่เสื้อเหลืองนี่แหละตึงสุด มันวิ่งไปที่บ้านใหญ่ครับ บ้านใหญ่เครื่องไม่ล็อกด้วย เข้าใกล้ พุ่งเข้าไปชิดก่อนนะ แต่ตรงนี้มีคนปั่นนะดิ ลาล่าคลอฟ มันเจอไม้อีกแล้ว จังหวะบางจังหวะคือเขาจะวิ่งเข้าไม้ทันน่ะ สมัยก่อนคือพุ่งไวมาก ระยะที่คนจะวิ่งเข้าไม้หรือเข้าหน้าต่างคือไม่ทัน เอา มองหาเราไม่เจอหรอ คือเราไม่มีแสงไฟข้างหน้านะ แต่ Chucky ข้อเสียของมันคือมันกระโดดข้ามหน้าต่างแล้วไม่มีเสียงดังกึกเลยนะ เขาเปิด ลำโพงเล่นหรือว่าเขาไม่ใส่หูฟังหรือเปล่า ตรงนี้มีคนปั่นนะครับ แต่ว่าบ้านใหญ่ก็น่าจะปั่นไว้เยอะแล้ว ผมยังไม่โซนนะ รอดูเครื่องแรกที่เขาปั่นเสร็จก่อน พยายามเอาเครื่องตรงกลางเอาไว้อะ เครื่องตรงกลางคือห้ามปั่นเสร็จ แล้วเราก็จะเลือกที่โซนได้ง่าย ทืบรอเลย แต่เครื่องปั่นไฟแถวนี้ก็ใกล้อยู่นะ แล้วบ้านใหญ่มันเป็น จุกเด็กด้วย เราอาจจะโซนแถวนี้ก็ได้ ตอนนี้ไม่มีใครมาเลย เครื่องปั่นไฟติดกัน 1 2 3 รวมบ้านเล็กอีกก็เป็น 4 จุดเชื่อมคือไอ้เครื่องนี้ที่ผมยืนอยู่นี่แหละเมื่อกี้ ใครมา ได้อยู่ โอ้โห วิ่งมาหาเลย แต่ดีนะครับ เพราะว่าเขามี perk อันนี้ น่าจะมี perk กันซ้ำอ่ะ ใครเอ่ย เน้นพุ่งตี add-on ม่วงเราทำให้เขาฮิวช้านะ พยายามพุ่งตีอย่างเดียวเลย มาจูบ้านใหญ่ล่ะครับ โดด เฮ้ย ไม่มี perk light ตรงนี้จูไม่ได้หรอก จูไม่ได้หรอก สวย เสาขาวใช้ได้แค่รอบเดียวเอง ไอเนียล้มเหรอ คุยโห เดี๋ยว ทำไมไม่มีเสาเลยอะตรงเนี้ย เสาสีขาวๆอะ ผมไม่ให้ปั่นหรอกนะแถวนี้ ผมรีบไปเครื่องก่อน ไม่สนสิ่งอื่น เราจะโซนแถวนี้ครับ เครื่องมันใกล้ๆดี อยู่ไหน บาดเจ็บอยู่ด้วย <laughs> ทำไมมัวแต่มองหลังอ่ะ ไม่มองหน้า มันก็วิ่งติดดี เอาไว้ตรงนี้ก่อนครับ รีบกระทืบ ยังไม่มีคนมาแก้หรอ เหมือนผมจะเห็นเฟิงหมินนะ เฟิงหมินน่ะ มันชอบปั่นไฟอยู่แถวเนี้ย แอบไปช่วยหรือยัง มีคนเพิ่งฮิวเสร็จ หลังจากที่ปรับมาใหม่อ่ะ คือมันต้องระวังเรื่องการพุ่งตีเลยครับ ถ้าพุ่งตีไม่โดนอ่ะ คือเราจะกลายเป็นตัวเอ๋อๆตัวหนึ่งที่เดินช้าๆนะ ถ้าตัวละครมันเดินไวก็ไม่เท่าไหร่หรอก มีคนมา แล้วผมพุ่งตีไปก่อนนะครับ กลับก่อน กลับก่อน ทำให้เขาฮิวช้านะ ไอคนที่มาช่วยมันอยู่ไหน มันคือใคร มันคือเฟิง เสียเชิงพี่ สวยครับ ไปซอยไหนพี่ก็ตามได้หมด มีไม้หรือเปล่าตรงนี้ จะเอากันสตันสักหน่อย ยังวนอยู่กระทืบไม้ก่อน โล่งแล้วครับ น่าจะโดนแล้ว พอเล่นได้ แต่ไม่ได้ตึงเท่าแต่ก่อนละ ก็ยังพอได้อยู่แหละ แขวนเสาขาวก็ไปคุม ผมไม่ให้หรอกนะเครื่องเนี้ย โอ้โห ยังโดนเหรอ นี่ผมไม่ได้เล่นนานเหรอ ทำไมผมรู้สึกว่าผมชินกับ การพุ่งแบบนี้แล้ววะ เอ้าไปไหนแล้วไม่รู้ครับ ไม่ได้วนนะคนนี้ วิ่งไปเลย ตอนนี้ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บทุกคน ผมยังไม่สนแถวบ้านใหญ่นะ ผมไม่กระทืบ ผมเอาแถบนี้ก่อน เราต้องมีแบบพื้นที่ของเรา พื้นที่ส่วนตัวของเรา โอเค ติดแผลลึกไปอีก ตอนนี้ทุกคนบาดเจ็บหมดเลย ต้อง regroup เพื่อฮิวกันแล้วล่ะ มันทำให้เขาแบบว่าเสียเวลาปั่นนะครับ เพราะว่าต้องไปรวมตัวกันฮิว บ้านใหญ่นี่ บ้านใหญ่นี่ เอ้า มีคน จะยืนบังเหรอ <chuckles> ยืนบังแล้วทำไม ผมก็สไลด์ผ่านตัวมาเลย มันฝืนปั่นต่อด้วย คือผมมัน คือ ทำไมผมรู้สึกว่ามันพุ่งเร็วๆวะ หรือผมเบลอร์ คือแบบไม่ค่อยได้เล่นด้วยไง ตอนพุ่งแล้วแบบ ผมมีความรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนพุ่งไวๆนะ ตายแล้วครับ 1 ดึงไม่ทัน ตรงนี้ไม่มีเสาขาวนี่ มีแต่เสาธรรมดา จะถึงหรือเปล่า ไม่ถึงหรอก ไม่อยากเสี่ยงแขวนตรงไหนก็ได้ กระโดดลงเนินดีกว่า หยุดก่อน ขอทีนึงได้ไหม ขอทีนึง สวย อ้าว วิ่งติดแบบนี้เอาเลยดิ โอ้โห ตายยากคมไป หยุดก่อนครับ อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตเรา เครื่องปั่นไฟ ปล่อยให้คนเขาไปรักษาแผลลึกก่อน แถบนี้เป็นแถบของเราแล้ว บ้านใหญ่ก็เหลือแค่เครื่องเดียว ไม่รู้เขา รู้ตัวหรือยัง โดนไปดิ กลับไปดูเครื่องก่อนนะ ตอนนี้เราคุมเกมได้หมดแล้ว เอ้ย เดี๋ยว มันคือใครเนี่ย ไปบ้านเล็กแล้ว จะมาเนียนเอาเครื่องซะงั้น เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเร็วอ่ะ มันปรับกลับเหรอ หรือยังไงวะ ก็ไม่เร็วนะ แต่ทำไมโดน นี่ผมสับสนตัวเองไปหมดแล้วเนี่ย มันน่าจะยังไม่ปรับกลับแหละ อันนี้คือเวอร์ชั่นช้า เราอาจจะชินกับมันไปแล้วก็ได้ไง แต่เวอร์ชั่นเก่านี่คือแบบสุดจัดกว่านี้อีกนะ ไปไหนครับ ผมแทบจะพุ่งตีตลอดเลย มาแคมป์ไม้อะไรตรงนี้ล่ะ แล้วผมเอาต่อ โดนอยู่ สะบัดคมคม ทำไมไม่เปไม้ ห่วงไม้ <laughs> สถานการณ์แบบนี้ยังจะห่วงไม้อีกเหรอ หมดใจละ น่าจะจบแล้วนะครับเกมแรก เขาปั่นแต่แถวบ้านใหญ่ไม่ได้มาปั่นแถวบ้านเล็กเลย จบแล้วจบแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นมาโมลีเลยดีกว่า ถ้าโมลีก็โหดเกิน Chucky YouTube เขาชอบไหมเนี่ย ถ้าโมลีแบบเนี้ย โคตรเถื่อน คนมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย เอ้ย อีกาลั่น มันอยู่แถวนี้แหละคนนึงอะ แถวนี้เลย สปิน แล้วผมก็พุ่งไวเหมือนกัน เอาไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ไปเอาคนอื่นต่อดีกว่า เครื่องปั่นไฟยังล็อกอยู่นะครับ ให้เขาเสียกล่องพยาบาลเล่นๆไปก่อนหนึ่งอัน เฟิง สวย โอ้โห ถ้ามีกันตันนะ ผมตามไปตีต่อแล้ว ตรงนี้มีหลายคนเลย หลงทาง นั่นจะมาพามาให้เพื่อนเหรอ แถมไปอีกหนึ่งคนปะ โคตรเอา จะมีคนมาพับไม้หรือเปล่า ไม่มี โอ้โห เดี๋ยวนะ เสาขาวอยู่แต่ฝั่งบ้านเล็กเลยครับ งั้นเรา เลือกฝั่งที่เราจะโซนคือฝั่งบ้านเล็กเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราตีคนล้มแถวนั้น เราจะได้แขวนเสาขาวรัวๆ แต่ผมขอเอาคนตรงนี้ก่อน ปั่นเพลิน ปั่นเพลิน พุ่งไปดิ อุ้ย โอ้โห มันเข้าซอยก่อน ไอ้ลอรี่นี่ perk sprint ปะ ทืบก่อนเลย แทนที่จะตีธรรมดาเมื่อกี้ แต่ถ้าตีธรรมดามันก็ ไม่ยูช้าดิ เอาพับไม้ผิดฝั่ง ไล่เลยครับ ตรงนี้จุกยากนะ มีแค่แผ่นไม้แผ่นเดียว ถ้าเขาเปเดี๋ยวเราพุ่งตามได้อยู่แล้ว รอเปไม้จะเข้าทันหรือเปล่าบ้านอ่ะ เข้าตู้เฉย เสียดายที่เราไม่ได้พุ่งตีนะ อดใส่สถานะเวอร์วะ ถึงปะวะ ถึงอยู่แหละ ถึงอยู่ รีบเลยครับ รีบกลับ แต่ผมเห็นอะไรเมื่อกี้แวบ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 เลยเมื่อกี้แวบแวบเลย จะลอยช่วยเหรอ มีการลั่นครับ โอ้โห เดี๋ยวเครื่องนี้ปั่นได้เยอะมาก เหมือนจะมีคนวิ่งไปทางบ้านใหญ่กับบ้านเล็ก วิ่งไป2คน ผมมาฝั่งนี้เลยแล้วกัน รอยเท้ามีแค่คนเดียวเหรอ เฟื่องเหรอ สวย ตอนกระโดดข้ามไม่มีเสียงนะ ตอนที่เราพุ่งอะ บาลานซ์ก็ไม่มี
I'm gonna find you. And when I do, I'm gonna rip you to pieces.
รอบนี้ผมว่าชิวๆแล้วแหละ แล้วลอรี่ติดสถานะ ผุพัง ห้ามฮิว เพราะว่าฮิวตัวเองแตก
Good time.
รีบกลับไปเครื่องตรงกลางก่อน ชอบใช่ไหมล่ะเครื่องตรงกลางเนี่ย ไม่ให้หรอก ไปปั่นฝั่งบ้านใหญ่นุ่น ไอ้ลอรี่ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย บ้าปะเนี่ยโหเกม ดักหน้าปากซอย มันปิงเท่าไหร่เนี่ยฮะ โอ้ปิง150บอกแล้วจะใช้เน็ตมือถือเล่น ปิงมันจะวาร์ป ใครมาช่วย อู้ไม่โดนเหรอ มันไม่ปลายมีดให้ผมหน่อยวะ ไปจูบ้านเล็ก ถ้าเจอคนจุกดีๆอาจจะตามยากนะเนี่ย ตรงบ้านเล็กเนี่ย แต่เราก็ตึงเหมือนกัน กระโดดออกมามั่วๆแบบนี้ เสร็จพี่ไปก่อนหนึ่งที เฮ้ย พับไม้ ไม้ใช้ไปยังอ่ะ ไม้ใช้ไปแล้วก็โดดหน้าต่าง วนไหม ไปเลยเหรอ ช็อตนี้คุ้นๆ สวยครับ มีคนล่วงมาแล้วนะ ตรงเนี้ย อันนี้ซ้ำรอยเดิมเลย เสาขาว เสาขาว ฝั่งบ้านเล็ก นี่เขากำลังปั่นไฟเพลินกันอยู่หรือเปล่า ถ้าเรายืนเฝ้าเสาอ่ะ มันก็บางทีมันก็โอเค เพราะว่าเราจะคุมฝั่งนี้ แล้วผมเจอคน แล้วมันก็ต้องมีคนวิ่งมาให้เราตีฟรี คนที่จะมาช่วยอ่ะ สวยครับ นั่งเนียน แล้วผมพุ่งต่อได้เลยดิ
Something for you, pisshead.
ได้อยู่ เมื่อกี้ผมไม่หยุดเพราะว่าผมจะถ่ายอยู่หน้าตู้อ่ะ จะวิ่งให้มันวิ่งชนอยู่หน้าตู้อ่ะ รอเขากระโดดออกมา แต่ ลื่น เสาขาวครบละ เครื่องปั่นไฟปั่นได้เครื่องเดียว เอ้า มีคนหลุด ไอ้ลอรี่ มันหลุด เมื่อกี้ที่มันปิงไง ที่มันวาร์ปอะ ผมปล่อยไปแล้วกันบอท ไล่บอทไม่มัน ไล่คนก่อน มีไม้อยู่ โอ๊ย แหลกแหลก โอ๊ย โห ผมกระตุก ถึงหรือเปล่าวะ จะไปไหน วนเหรอ ไม่ได้ไม่ได้น้อง อุ๊ย เบอร์มือถือแหละ ผมเจอคน น้องเฟิง แต่งตัวน่ารักนะเนี่ยน้องเฟิงอะแต่งตัวเหมือนตอนผมเล่นเซอร์เลย เอาไปก่อนครับหนึ่งที พุ่งไม่ทันแล้วอะ ผมงงมากไอ้เมตรอันเนี้ยกำแพงอันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้ วนไหม ไม่ อยู่รอบสั้นนะดิ
Take this, dipshit! Come on!
รอบนี้ชนะ 100% แล้วแหละ
Don't look so sad, chump.
ไม่เก็บ3ก็เก็บ4ละ เหลือ3คนไม่ใช่ดิเหลือ2คนกับอีก1บอท ใครมันถอนเสา ใครมันกล้าถอนเสาวะ รอยเท้าหายไปไหนแล้ว เนียนซะด้วยหาไม่เจอไปดูบ้านเล็กดีกว่า บ้านเล็กมีใครอยู่ เจอ AI ว่ะ
Let's
จุกตึงหรือเปล่าบอทเนี่ย เอ้าไม่เข้าไม้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนทิวแตกใต้ดิน ไอเนีย perk เจ๊หมาครับข้างบนน่ะ ถ้าฮิวถึงประมาณ 70% แล้ว มันจะมี skill check ขึ้นมารัวๆกดไม่ติดก็นี่แหละติดผุพังไป จะหล่อยฮิวใต้ดินเหรอไปหากล่องพยาบาลใต้ดินป่ะเนี่ย
Come on, let's play.
เหลือตัวละครสุดท้ายคือเม็ก แต่คนนี้ยังไม่ได้ตายนะไม่รู้จะมาช่วยเปล่า ไม่มี offering หลุมเกิดบ้านเล็กด้วย เราต้องไปลุ้นหลุมกันแล้วแหละแล้วแต่ดวงละ แต่จะมาช่วยเพื่อนไหมอีกทีนึง รอดูก่อน มันไม่มาหาหลุมเหรอวะ หายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะประตูโอเค ประตูอยู่บ้านเล็กกับ ตรงนี้เลย รีบไปดูก่อน มันอาจจะเฝ้าประตูนั้นก็ได้นะ รอให้เรากระทืบแล้วมันก็เปิดเลยอะ่ะ แล้วตัวเราก็เตี้ยด้วย เดินก็จะ อุ๊ย หยุด ผมไม่ให้เปิดนะ ผมไม่ให้เปิดนะ เดี๋ยวรอให้ เอ็นเกมทำงาน มันจะหลอยไปเปิดเหรอ จะหลอยไปเปิด ใครจะให้คุณเปิดครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ถ้าตีคือจบเลย มันเปิดได้เลย ผมต้องห้ามตีอ่ะ หรือไม่ก็ต้องไปตีไกลๆอ่ะ ไม่ให้เปิด จะหลอยมาโดนตีตรงนี้ จะหลอยมาโดนตีตรงนี้แล้วก็จะวิ่งไปเปิด <laughs> ไปไหนละ ผมไม่ให้เปิดหรอก ถอนเสาเฉย ไม่ตีหรอก ไม่ตีหรอก เดี๋ยวตัวพุ่ง ไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ไม่ให้เปิด ไม่ให้เปิด มันจะไปเปิดฝั่งนั้นทันหรือเปล่าอ่ะ ต้องพยายามเดินตามไปเรื่อยๆ ไปไหนละ ไม่น่าจะเปิดฝั่งนู้นทันละครับ ผมยืนตรงนี้ก็พอละ มาไหม กลับมาหรือเปล่าวะ อ้าววิ่งกลับมา เปิดให้เปิด
What you get when you play with dolls.
เอาเลย <laughs> จะรอดอยู่แล้วดิ คือมันไม่น่าวิ่งออกมาจาก ไม่น่าหลบการโจมตีหรอก น่าจะฝืนเปิดไปเลยมากกว่า โดนผีแย่งที่ซะงั้น